หยวกกล้วยยังยอม เกรซ กาญจน์เกล้าอวดผิวขาวโอโม โชว์ลีลาเล่นเซิร์ฟ เซ็กซี่เกินห้ามใจ ขึ้นชื่อเป็นสาวผิวขาวสวยใสออร่าเปล่งประกาย สมฉายาขาวโอโม จริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวสวยเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเสียงกล้าวจัดทริปเที่ยวทะเลเขาหลักจังหวัดพังงา พร้อมจัดกิจกรรมเล่นเซิร์ฟโต้คลื่น โชว์ท่าสุดเซ็กซี่ ที่ใครเห็นแล้วไม่อยากกระพริบตาให้หลุดโฟกัสเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวทำเอาแฟนๆแทบหยุดหายใจกับความเซ็กซี่ของเธอ ต้องเข้ามากดไลค์กันแบบกระหน่ำ หลังได้เผยภาพขณะที่เจ้าตัวกำลังเล่นเซิร์ฟบอร์ดคู่ใจ โชว์ลีลาโต้คลื่นสุดเซ็กซี่ แต่งานเนี้ยเล่นเอาหลายคนไม่ได้โฟกัสที่การเล่นเซิร์ฟของเธอเลยนะจ๊ะ เพราะมัวแต่โฟกัสที่ความเซ็กซี่เต็มพิกัดของเจ้าตัวที่นุ่งบิกินี่สีขาว อวดผิวขาวโอโม สว่างว้าบไปทั่วท้องทะเล เผยให้เห็นหุ่นเป๊ะทุกอณู เซ็กซี่เกินห้ามใจจริงๆ